ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มี งั่งอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผม ก็มาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมขอเล่าประวัตินิดนึงนะครับผม องค์นี้นะครับ ได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเป็น เขาได้จาก การล้างป่าช้านะครับอยู่ในหลุมศพนะครับผม นี่ครับ ซึ่งคนที่ได้มานะครับเขาก็เล่าว่า ไปขุดล้างป่าช้าแล้วก็ไปเจองั่งองค์นี้มานะครับดูสภาพคราบดินคราบอะไรนะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับผมนะซึ่งฝังไปกับเจ้าของเดิมนะครับงั่งพวกนี้จะ มีอาถรรพ์นะครับผมนะ ส่วนตรงที่ทะลุน่าจะเกิดจากการโดนยิงหรืออะไรสักอย่างนะครับที่เขาลอง อันนี้คนที่เจอเขาบอกว่า มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เขาเจอแล้วนะครับผมน่าจะเป็นจากเจ้าของเดิมมานะครับผม องค์นี้นะครับ ประวัติประมาณนี้นะครับได้มา แล้วก็ดินนะครับผมก็ยังมีดินติดอยู่นะครับข้างใน นี่นะครับขอบฐานเป็นสภาพที่เดิมๆมากนะครับผมโดนยิง นี่ความคมต่างๆของ เส้น นะครับโลหะนะครับผมที่การหล่อโบราณนะครับ สภาพนี่ยังสวยอยู่นะครับผมนี่ถ้าใครชอบเล่นเนื้อหาที่เป็นผิวเดิมๆนะครับนี่ความ สวยงามอย่างนี้นะครับ ดูครับ พิมพ์นี้ก็เรียกว่าพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ให้ความนิยมกัน แพร่หลายนะครับในวงการครับผมนี่ ผมชอบเสน่ห์ตรงที่ มันมีเรื่องราวนะครับผมรอย ประสบการณ์ต่างๆนะครับ ของพวกนี้ถ้าไม่เก่าจริง มันก็ไม่มี เรื่องราวไม่มีสตอรี่ให้พูดถึงนะครับ ดูสภาพเนื้อหาต่างๆนะครับนี่ก็มีคนปิดไปแล้วนะครับองค์นี้ <coughs> ของเพิ่งมาถึงนะครับจะได้ไปส่งของก็ขอทำคลิป ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ นี่ครับสภาพโลหะ นี่ มันโดนความชื้นนะครับ ของที่มัน โดนความชื้นมานะครับผมของ ส่องดูเนื้อหานิดนึงนะครับ ดูสภาพคราบกุนะครับผม นี่ใช้ไปสักหน่อยก็ผิวเปิดสวยนะครับองค์นี้ นี่ผมรับประกันแท้ให้ถึงยุคแน่นอนนะครับนี่ดูความเก่าเลยครับ ไม่ใช่งานทำขึ้นนะครับผมดูคราบสนิมก็รู้นะครับ องค์ประกอบส่วนของพิมพ์ต่างๆนะครับผมหน้าตา ความสวยงามนะครับนี่ เราดูได้เลยครับ นี่ครับ ดูเส้นสังวาลต่างๆนะครับมีความคมนะครับ ไม่แตกไม่เนี่ยมีคราบดินเข้าไปฝังลึกนะครับผม อันนี้เราพิจารณากันง่ายๆนะครับผม นี่ร่องรอยที่โดนทะลุไปนะครับ นะครับ มันเป็นรอยธรรมชาติมันเก่ามากแล้วนะครับผม นี่ครับ ดู โลหะมันมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับองค์นี้ ที่ผมชอบนะครับ นี่ ดูด้านหลังครับทีนี้ เป็นรอยทะลุออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ สภาพต่างๆนะครับผมยังเดิมๆนะครับ งั่งพวกนี้นะพี่ ทุกท่านที่ รู้ประวัตินะครับ รู้ ว่างั่งที่เขาฝัง รวมๆไปกับเจ้าของเดิมนะครับมันมีความเฮี้ยนในตัวอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับคราบกุต่างๆนะครับ เราไปเน้นสภาพผิวโลหะนะครับผมถ้าชอบเล่น เนื้อหานะครับ ไม่ต้องไปฟังเรื่องราวของเขานะครับผม ขอแค่ให้มันเก่าจริงๆนะครับผมของพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่รอย นี่สภาพโลหะความเป็นธรรมชาตินะครับผม สวดส่งรูปพิมพ์นะครับอ้วนนะครับไม่ผอมไม่อะไรนะครับผมนี่ครับได้ลักษณะทุกอย่างนะครับได้ส่วนสัตว์ทุกอย่างนะครับหน้าตาเอิบอิ่มนะครับไม่ผอมเรียวนะครับถ้าเป็นพวก ไอ้นั่นนะครับผมพวกของก๊อปของอะไรมันจะองค์ผอมๆนะครับ นี่ครับหน้าตาผิวพรรณต่างๆเราเห็นได้ชัดนะครับผม ซูมดูใกล้ๆนะครับไม่ต้องส่องกล้อง เห็นไหมครับ โลหะ มีให้เห็นนะครับมีสวยงามนะครับผม ดินอาจจะเหลือไม่เยอะนะครับหรืออาจจะโดนขุดไปเพราะว่าคนที่เขาเจอเขาขุดออกนะเขาบอกว่า อยากรู้นะครับว่า ดินมันเข้าไปอุดในองค์พระนะครับเขาก็เลยแคะดินเก่ามันออกนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ดินเก่ามันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เหมือนมันโดนดินอัดเข้าไปเขาก็เลยแคะมันออกมานะครับ เขาบอก แต่ว่า ถ้าเน้นความเก่านะครับ ความสวยงามนะครับผมมีเอกลักษณ์ในตัวนะครับ องค์นี้ครับสวย ผมว่า มันมีมนต์เสน่ห์น่าหลงไหลมากนะครับ นี่ครับทุกท่าน ไม่ธรรมดานะครับอย่างองค์นี้ อาถรรพ์แรงนะครับ ผมแนะนำคนที่ได้ไปนะครับเขาเอาไปถักลูกเชือกนะครับหุ้มเลยครับ ให้เห็นแต่เศียรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ มันจะสวยมากนะครับองค์นี้ นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นแนวทางในการดูนะครับผมสภาพพื้นผิวแบบธรรมชาตินะครับ ท่านใดที่ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ